สวัสดีจ้า
ป้าด ฟินแลนด์คาเฟ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ป่องเข้าทางนี้เหรอ
ใช่จ้าเชิญเลยค่ะมามีสวัสดีค่ะ
ว้า ยิ่งใหญ่อลังการมาก
ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆนะคะ
โอ้โห
บอสแท็กไทย เอฟ ซี บอสโนตแฟนเพจหน่อยค่ะ
สวัสดีบอสต้องแฟนเพจนะครับมาถ่ายอะไรเพื่อนฟินแลนด์
มาต้อนรับไง
ตากล้องบอสโน้ตเนาะ
ค่ะทัก ใช่ค่ะ
โน้ตจะตากล้องบอสบีชัวข้าวหรอวะ
<laughs>
วันนี้ขอลอดช่องหนึ่ง
รอช่องหนึ่งอุ้ยประจำเลยเจ้านี้
please
และ
และ
บานอฟฟี่
บานอฟ
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตมามีกินบานอฟฟี่เหรอคะบาบานอฟฟี่ให้มามีหน่อยได้ไหมคะ
ช็อกโกแลต บานอฟฟี่บันหรอ
ไม่ใช่เนี่ยใช่ใช่พี่เดี่ยวสวัสดีค่ะ
บานอฟฟี่บันมอ
นี่ไปไหนกันมาคะเนี่ย
เพราะเรากาแฟ
ตื่นค่ะ
<laughs> ไม่แบบไม่แอปหน่อยเหรอว่าแบบอุ้ยยุ่งมากเลยเอาใหม่เนาะเอาใหม่นะห้าสี่สามสองเอาใหม่ปึ๊บ
เสร็จงานตีห้าก็ทำงานต่อเลยค่ะ ตอนนี้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย บริษัทใช้แรงงานเยอะมาก
เอาเอา
ฟ้องกรมแรงงานนะคะ ขอความกรมแรงงานเข้าด้วยด่วนด้วยนะคะ
เอา
ตรวจสอบได้เลย
เอา เอา
มีการฉันเมื่อกี้ไม่ต้องตัดแล้วไหม สองสามหนึ่งไหม
<laughs>
ป้าดารามาก
ดาราสาวไหม
มาแล้วมาแล้วนกขุนทองร้องกรู
ว้า
ป้าไม่ได้มากินนานมากเนี่ยจะต้องไปเปิดสาขาที่เชียงใหม่แล้วนะ
ย วาย
เร็วๆนี้
วาย
จะต้องบินเชียงใหม่อาทิตย์ละครั้งแน่เลย
วาย
ฟินแลนด์คาเฟ่สาขาขอนแก่น
อืม
ฝาก เอฟ ซี ด้วย
ฝากแบบหมายถึงว่าโอ้ยพายุแม่ฝากมาเบิกแน่
เออ ฝากมาดูหน่อยนะคะ
ฝากเมืองแน่เพราะว่าบอมตัวกลับไปทางหนึ่งมาอยู่ทางหนึ่ง
เออนะ
ใครที่ผ่านไปมาก็มาแวะทานได้เราไม่ได้เด่นเรื่องแค่กาแฟแต่เราเด่นเรื่องเค้กอยู่เค้กแล้วก็ยืนหนึ่งอยู่เรื่องความอร่อย
อืม อืม เพราะไม่มีคนยืนด้วย
ไม่มีใครยืนด้วยต้องยืนคนเดียว
<laughs>
นะครับ
ยืนหนึ่งของโรงพยาบาล
เพราะไม่มีที่เดียว
มีร้านเดียวโรงพยาบาลมาใช้บริการบ่อยๆแล้วก็เค้กไม่สามารถพูดได้ว่าอร่อยได้แค่ไหนมันอยู่ที่ลูกค้าเหมือนเดิมต่อให้เราบอกว่าเลิศเลิศมากแต่ลูกค้ามากินแล้วไม่เลิศก็จบ
อืม อืม อืม
เพราะฉะนั้นแล้วมันเลิศจริงๆเลิศจริงๆ
ต้องลองมาชิมนะคะ ค่ะ
มื้อนี้บอสบิ๊กก่อนจะไปงานพี่น้องเพิ่นก่อนจะไปงานบุรีรัมย์เนาะโตเกียวมิวสิกมีงานยาวเลยเด้พี่น้อง ยาวจนว่าพู้นล่ะมื้ออื่นมื้อนี้อยู่บุรีรัมย์มื้ออื่นอยู่พัทยา ต่อไปฮอดจันทบุรีพู้นล่ะพี่น้องโตเกียวมิวสิก งานหลาย แต่ว่า เวลาว่างอันนิดหน่อยบอสบิ๊กก็เข้าคาเฟ่เด้เพิ่นมื้อนี้เข้าคาเฟ่ สาขาขอนแก่นอีกบ่นานบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อสาขาเชียงใหม่จะเปิดขึ้นได้ไปกินแท้ๆ แม่ๆผู้ใดอยู่ทางเชียงใหม่ได้กินเค้กแซ่บเค้กนัวอีหลี จากใจสาวบึงกาฬผู้ไปลองมาแล้ว เค้กแซ่บอีหลีพี่น้องน้ำก็แซ่บผู้ใดมักกินแบบว่าเข้มข้นเข้มข้นพี่น้องเอ้ยน้ำเพิ่นเข้มข้นหลาย มื้อนั้นสาวบึงกาฬไปกินอั่น เพียวมัทฉะ เข้มข้นคักบ่เคยกินเข้มข้นจากไสจักเที่ย จากไสคักปานนี้ซั้นดอกโอ๊ยเว้าหลงหน้าลืมหลังพี่น้องเอ้ยร้านคาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่นี่น้ำเข้มข้นแท้ว่า เพียวมัทฉะจัดไปพี่น้องแซ่บคันผู้ใดมักกินเพียวมัทฉะว่าดีต่อสุขภาพพร้อม เค้กลอดช่องเลิศเป็นที่หนึ่ง ผู้หนึ่งกินบ่ต่ำกว่าสองอันพี่น้องเอ้ยมันแซ่บ ผู้ใดมักกินหวานก็บีบน้ำตาลลงไปอีก อันเพิ่นจะมีให้เดะ แต่ว่าสาวบึงกาฬมักบีบญ้อนหยังติอยากเล่นพี่น้อง ถามว่าอยากกินหวานหลายบ่บ่บ่อยากกินหวานหลายดอกแต่ว่าอยากเล่นแหมมันมันตารักมันบีบลงไปแบบ มันได้เล่นน่ะนะ สองคนหนึ่งต้องสองไปจัดเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิหาว่าขี้ตั๋ว ต้องได้ไปลองกินกับเจ้าของเองเดะค่อยสิรู้ว่าแซ่บอีหลีบ่แซ่บอีหลี ผู้ใดได้ไปกินมาแล้วก็รีวิวพี่น้องอย่าไปกินซื่อซื่อ บ่แม่นว่าไปกินเสียเงินซื่อซื่อไปคาเฟผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้ไปถ่ายคลิปลงได้เงินได้ทองพร้อมเดะพี่น้องเลาบอก ไปคาเฟไปถ่ายคลิปลงคลิปลงคลิปเรียวได้เงินพร้อม ได้คืนค่ากาฟงกาแฟคืนไปถ่ายไปถ่าย ไปซุมื้อโลดพี่น้องเอ้ยไปถ่ายคลิป เค้กเลาก็แซ่บอีหลีน้ำเลาก็แซ่บอีหลี จากใจผู้ไปบริโภคมาแล้วจ้า